ประนมมือประนมมือ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ประนมมือประนมมือสวยๆยืดตัวขึ้น ประนมมือ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะสินทริยานิ สมทังคตานิ เทวาปิตัสสะปิหายันติ ตาทิโน ติอิอิ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในพระธรรมปทัตตกถาพรรณนาสาสโนวาท ประกาศพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อประดับสติปัญญาส่งเสริมซึ่งกุศลศรัทธา สัมมาปฏิบัติทั้งหลายของท่านทั้งหลายผู้มาฟังธรรมทุกท่าน วันนี้เป็นวันธรรมสวนะเป็นวันพระใหญ่ เป็นวันพระสิ้นเดือนเจ็ด วันแรมสิบสี่ค่ำเดือนเจ็ด นับจากนี้ไปสิบห้าวัน ก็จะถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดวันอาสาฬหบูชา รุ่งขึ้นอีกวันก็จะเป็นวันเข้าพรรษา ซึ่งเป็นเทศกาลที่สำคัญที่ปรารภเรียกว่าเป็นเทศกาลบุญเทศกาลกุศลก็ว่าได้ ในการแสดงพระธรรมเทศนาที่เราท่านทั้งหลาย ได้มาฟังกันในวันธรรมสวนะ หรือวันพระก็คือวันฟังธรรมนี้ มีอานิสงส์มากนะถ้าปรารภถึงผู้เทศน์ นะก็ได้บุญในส่วนของธรรมเทศนาใหม่ อานิสงส์ในส่วนของผู้ฟัง ก็ได้บุญในส่วนของธรรมสวนะใหม่ คือได้บุญทั้งสองอย่าง เมื่อมีการปรารภถึงพระธรรมเทศนาขึ้นมา แต่ว่าในการแสดงพระธรรมเทศนาเนี่ย ก็อยู่ในหลักมงคล สามสิบแปด ประการ กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ฟังธรรมตามกาล คือฟังในวันธรรมสวนะอย่างนี้เนี่ย ท่านถือว่าเป็นมงคลอย่างสูงสุดในชีวิต ดังนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีอีกวันหนึ่ง ที่เราได้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนา ในเรื่องของพระธรรมเทศนาในวันนี้ปรารภ เรื่องราวในพระธรรมบทเป็นปุคลาธิฐาน เรียกว่าอรหันตวรรค คือ วรรคที่ปรารภถึงพระอรหันต์ นะพระภิกษุในพระพุทธศาสนาเนี่ย นะมีอยู่สองส่วน บวชเข้ามาแล้วเรียกว่าสมมุติสงฆ์ นะพอปฏิบัติไปแล้วเป็นพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ เรียกว่าอริยสงฆ์ นั้นก็แบ่งเป็นสองส่วน แต่รวมความแล้วเรียกว่าพระสงฆ์ นะเรื่องราวที่เราปรารภในวันนี้ เป็นเรื่องราวของพระมหาเถระองค์สำคัญ ในพระพุทธศาสนา เรียกว่าพระสังกัจจายนะมหาเถระ หรือพระมหาสังกัจจาย พอพูดถึงพระสังกัจจายเนี่ย เราก็ เห็นภาพท่านเลย นะพระสังกัจจายนี่ต้องอ้วนๆนะหน้าต้องยิ้มยิ้มอะไรลักษณะอย่างนี้ นะแต่ไม่ต้อง สมมุติองค์เทพนะ นึกถึงพระสังกัจจายว่า พระสังกัจจายเนี่ยเป็นอย่างนี้นะแต่ความจริงแล้วพระสังกัจจายเนี่ยเดิมทีท่านไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ นะท่านเป็นเป็นคนมีรูปงาม เรียกง่ายๆว่าหาตัวเปรียบไม่ได้นะ นะถ้ามองไม่ไม่รู้ก็อาจจะคิดว่าเหมือนกับพระพุทธเจ้านะผิวพรรณวรรณะท่านงาม ทำไมพระสังกัจจายเนี่ยท่านมีคุณอะไรต่างๆ ปรารภว่า สั้นๆให้เราพอได้เข้าใจพุทธบูชา คือท่านทำอะไรแล้วเนี่ยท่านปรารภถึงพุทธบูชา คือถวายเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า นั้นพุทธบูชานี่สำคัญนะ จะเป็นอามิสบูชาจะเป็นปฏิบัติบูชาเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นแต่ว่าถ้าเป็นปฏิบัติบูชานี่อานิสงส์ยิ่งใหญ่ นะเป็นพุทธบูชา อาตมายกคำของรัชกาลที่ห้า ท่านไปกราบหลวงพ่อพระพุทธชินราช ท่านก็เอาคำบูชาหลวงพ่อ หลวงพ่อเหลือนะ ที่อยู่หน้าหลวงพ่อพระพุทธชินราชเนี่ยเอามา คำบูชาพระของท่านก็พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญญวันโตสังฆบูชามหาโภคาวโหติโลกนาถังอภิปูชยามิ แปลสั้นๆว่าบูชาพระพุทธเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีเดชและเดชะมีอำนาจมีวาสนามีบารมี บูชาพระธรรมขอให้มีสติปัญญาดี เฉลียวฉลาดบูชาพระสงฆ์ขอให้มีทั้งโภคทรัพย์และอริยทรัพย์คือไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จน นี่คือคาถาที่ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยนำมาจากจังหวัดพิษณุโลก และเราก็ว่ากันอยู่ทุกวันนี้แหละพุทธบูชามหาเตชะวันโตเนี่ย คำว่าพุทธบูชาเนี่ยคือบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยมันยิ่งใหญ่ ในประวัติของพระมหากัจจายนะในอดีตเนี่ย ที่ในชาตินี้ที่ท่านได้ อัตภาพหรือได้ความสามารถอะไรต่างๆในชีวิตของท่านเนี่ย ด้วยพุทธบูชา นะ เริ่มต้นก็ในในชาติหนึ่งท่านไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าพระองค์ก่อน แต่ว่านานแล้ว นะเสร็จแล้วก็ไปเห็นพระสาวกองค์หนึ่ง นะท่านพูดจา ฟังแล้วเข้าอกเข้าใจ ก็เลยถามว่าพระสาวกองค์นี้เนี่ยมีดีอย่างไร พระสาวกองค์นี้เนี่ยมีดีที่พระพุทธเจ้ายกย่องก็คือสามารถอธิบายคำสั้นๆโดยพิสดารให้คนเข้าใจเนื้อหาสาระในอรรถในธรรมได้ นี่นี่คำตอบสั้นๆนะ ท่านก็เลยตั้งปรารถนาว่า นะถ้าท่านมีโอกาสได้เกิดนะในเบื้องยุคลบาทของพระพุทธเจ้าเนี่ยขอให้ได้ตำแหน่งนี้ นี่ปักหมุดเอาไว้เลยตั้งแต่ชาตินั้น อันนี้เรื่องหนึ่ง นะพอมา อีกชาติหนึ่งมีโอกาสได้ถวายทานแด่พระพุทธเจ้า พระสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอดเจ็ดวันเรียกว่าถวายมหาสังฆทาน แล้วก็ถวายเป็นพุทธบูชา แล้วก็อีก อีกชาติหนึ่ง มีโอกาสได้ปิดทองคำแท้ ได้ถวายพระพุทธเจ้าบูชาพระพุทธเจ้าเป็นพุทธบูชา พุทธบูชาเนี่ยจึงเกิ อานิสงส์กับท่านหลายประการ ยกตัวอย่างอย่างเช่น นะท่านไม่รู้จักคำว่าทุกขติเลย นะคือไม่ได้ไปเกิดในทุกขติเลยด้วยอะไรด้วยพุทธบูชา ที่ท่านทำนี่นะนะ แล้วก็พอท่านตายไป ท่านเกิดอยู่สองที่ นะ สองที่มีที่ไหนอ่ะมนุษย์กับสวรรค์ เกิดเป็นคนกับเกิดเป็นเทวดาเกิดอยู่สองที่ด้วยอำนาจอะไรอำนาจพุทธบูชา นี่นี่นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ท่านมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยท่านเกิดอยู่สองตระกูลแค่นั้นแหละ ตระกูลอื่นไม่ได้ไปเกิด หนึ่งก็คือตระกูลของกษัตริย์ สองตระกูลของพราหมณ์ไม่เคยตกต่ำไปจากพราหมณ์จากกษัตริย์เลยไม่ได้เกิดเป็นคนยากคนจน คนอนาถาเลยด้วยอำนาจอะไรด้วยอำนาจพุทธบูชา นี่แหละแค่พุทธบูชานะยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะ นี่พระมหาสังกัจจายนะเนี่ยท่านทำเอาไว้ นะทีนี้พอท่านมาเกิด ในโลกมนุษย์เนี่ยด้วยอำนาจพุทธบูชาเนี่ยท่านก็เกิดมาในตระกูลที่ดี นะเกิดมาแล้วมีผิวพรรณวรรณะดี นะเหลืองงดงามเรียกง่ายๆว่ารูปหล่อนะ นะผู้หญิงเห็นก็รักนะ นะ ผู้ชายเห็นก็ยังรักนะคือรูปหล่อนะ มีเสน่ห์อะไรลักษณะอย่างนี้นี่อำนาจของพุทธบูชาที่ท่านทำเอาไว้นะนะท่านทำเอาไว้ นั้นพระสงฆ์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นพระสงฆ์เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นพระเนี่ย ท่านทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยท่านมีบุญมีบารมี แต่ว่าพระสังกัจจายเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยเราก็จะนึกว่าพระสังกัจจายเนี่ย ท่านมีบุญมีบารมีความยิ่งใหญ่ในเรื่องของโชคในเรื่องของลาภ แต่ความจริงแล้วพระสังกัจจายเนี่ยที่พระพุทธเจ้ายกย่อง ยกย่องตามที่ท่านอธิษฐานเอาไว้ด้วยพลังแห่งพุทธบูชาเนี่ย ว่าให้พระพุทธเจ้าตั้งในตำแหน่ง ของความเป็นพระภิกษุที่สามารถอธิบาย ความสั้นๆโดยพิสดารให้คนทั้งหลายได้เข้าใจในอรรถในธรรมได้นี่คือความสามารถของพระสังกัจจาย ส่วนเรื่องโชคเรื่องของลาภเนี่ย พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยเก่งทุกรูปเก่งทุกองค์ ไม่งั้นรัชกาลที่ห้าท่านไม่เอาคำสวดว่าสังฆบูชามหาโภคาวโหมาให้เราสวดหรอกนั้นการทำบุญหรือการบูชากับพระสงฆ์เนี่ยนะนำมาซึ่งโภคสมบัตินำมาซึ่งอริยสมบัตินั้นพระสงฆ์ทุกรูปทุกองค์เนี่ยที่เราบูชาท่านเนี่ย ดีเรื่องโชคลาภทั้งนั้นนะแต่ว่าที่เด่นที่สุดก็คือพระศรีวลีนี่แหละเพราะพระพุทธเจ้ายกย่องอันนี้คือความเด่นที่สุด ของพระศรีวลี นั้นพระสงฆ์เนี่ยมีคุณ ท่านถึงบอกว่าสิ่งสี่อย่างอย่าไปดูถูก นะทำไมถึงอย่าไปดูถูกล่ะ เพราะสิ่งสี่อย่างเนี่ยมีฤทธิ์นะ นะ ถ้าทำดีก็ดีล่ะทำไม่ดีก็เดี๋ยวเห็นผลอายัมมะกันตาเลยล่ะว่างั้น สิ่งสี่อย่างนี้คืออะไร หนึ่งพระราชา สองพระสงฆ์ สามงู สี่ไฟ นะนี่พระพุทธเจ้าแสดงนะอย่าดูถูกสี่อย่างนี้ พระราชาพระสงฆ์งูแล้วก็ไฟ คำว่าอย่าดูถูกก็หมายถึงว่าอย่าดูถูกว่าพระราชาเนี่ยยังเด็ก อย่าดูถูกว่าพระสงฆ์เนี่ยยังหนุ่ม อย่าดูถูกว่างูเนี่ยตัวเล็ก อย่าดูถูกว่าไฟเนี่ยนิดเดียว ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอถึงเวลาแล้วเนี่ยมันไม่ไม่เล็กอย่างที่ว่านะ พระราชาเนี่ยถึงเป็นหนุ่มเนี่ยแต่ท่านก็ฤทธิ์เยอะนะ พระสงฆ์ถึงเป็นเด็กเป็นหนุ่มเนี่ยแต่ท่านก็ฤทธิ์เยอะนะ ทำดีก็ดีทำไม่ดีก็ไม่ดีอะไรลักษณะอย่างนี้ ไฟเนี่ยถึงกองเล็กๆเนี่ยแต่มันก็สามารถเผาผลาญบ้านเรือนได้มากมายจากกองเล็กๆนี่นะมันจะเป็นกองใหญ่ งูตัวเล็กๆอย่าหาว่ามันไม่มีพิษนะ อย่างเด็กบางคนเนี่ยมาโรงเรียนใช่ไหมใส่รองเท้าไม่ได้ดูว่าในรองเท้ามีอะไร มีงูเห่าตัวเล็กๆเล็กกว่านิ้วก้อยอีกอยู่ในนั้นน่ะ ใส่รองเท้าเข้าไปงูกัดตายเลยไม่ได้มาโรงเรียนนั้นนักเรียนต้องระวังนะเวลาเราจะใส่รองเท้าเนี่ยดูซะมันมีตะขาบไหม มีงูไหมมี จิ้งจิ้งจกตุ๊กแกหรือเปล่าดูให้มันรอบคอบในลักษณะอย่างนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีฤทธิ์นะมีฤทธิ์พระสงฆ์ก็เหมือนกันพระสงฆ์ก็มีฤทธิ์อย่างที่ว่าเนี่ย ทั้งสมมุติสงฆ์ทั้งพระอริยสงฆ์ มีโยมท่านหนึ่งท่านไปปฏิบัติธรรม ท่านก็มีคำถามเกี่ยวกับพระสงฆ์นะ ความจริงคำถามเกี่ยวกับพระสงฆ์เนี่ยมีเยอะนะมีเยอะ แต่ว่าคนเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการฟังแล้วก็ในการคิด นะคิดดีพูดดีทำดีก็ดีคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีก็ไม่ดี เพราะการคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยมันมีผล อย่างพระสังกัจจายน์เนี่ยเป็นตัวอย่าง อย่างโยมไปปฏิบัติธรรมเนี่ยถาม ถามว่าพระอาจารย์ นะพระแถวบ้าน พระอยู่ข้างบ้านเนี่ยไม่ดีเลย นะมาบิณฑบาตเนี่ยไม่อยากจะใส่บาตรเลยว่าอย่างนั้น นะนี่ ความจริงไม่ได้มีแต่บ้านโยมที่เขาถามหรอกมีทุกที่ แถววัดนาคลางก็มีนะไม่ใช่ไม่มีมีทุกที่นะอยู่ใกล้วัดไหนก็วัดนั้นไม่ดีนะ พระท่านก็ตอบว่าไอ้ที่ไม่ดีเนี่ยไม่ใช่ไม่ดี ที่พระหรอก ไม่ดีที่ใจโยมอะ ใจโยมสกปรกมันก็เลยมองเห็นคนนู้นเห็นคนนี้เห็นอะไรสกปรกความจริงโยมไม่ได้รู้หรอกว่าพระเนี่ยเป็นอย่างไร ยกตัวอย่างอย่างแต่ก่อนเนี่ยมีเรื่องวัดพระธรรมกาย บางคนไม่เคยรู้จักวัดพระธรรมกายไม่รู้ว่าวัดธรรมกายเนี่ยเขาทำอย่างไร นะ คนส่วนมากคนส่วนน้อยเป็นอย่างไร ด่าอย่างเดียว เช้ามาก็ด่าเย็นมาก็ด่าบ่ายมาก็ด่าด่าอย่างเดียว ถามว่าด่าทำไมรู้จักเขาเหรอเปล่าไม่รู้จักหรอกอยากจะด่า อยากจะด่าก็ด่าอย่างเดียว แต่ว่าด่าแล้วมันมีอานิสงส์นะ มันมีอานิสงส์ก็เรียกว่า feedback นะ ด่าแรงมันก็กลับมาแรงนะ ถึงบอกว่าพูดดีคิดดีทำดีเนี่ยมันมีผล พูดไม่ดีคิดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยมันมีผลเดี๋ยวจะเล่าเรื่องพระสังกัจจายเนี่ยอันนี้เล่าเรื่องข้างนอกก่อน อย่างหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันเนี่ยท่านพูดเรื่อย ท่านบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยท่านไม่อยากจะเล่าให้คนอื่นฟังหรอก แต่ถ้าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมท่านท่านเล่าด้วยความเต็มใจ เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยท่านเล่าไปเนี่ยมันเหมือนกับเป็นนิทาน มันเหมือนกับเป็นเรื่องเพ้อเจ้อในทัศนะของคนที่ไม่เคยรักษาศีลไม่เคยบริจาคทานไม่เคยปฏิบัติธรรม แต่คนที่เคยบริจาคทานเคยรักษาศีลเคยปฏิบัติธรรมเนี่ย เข้าใจเลยว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา อย่างเรื่อง ดวงจิตดวงวิญญาณอย่างนี้อย่างเรื่องเทพดาเทพยดาอย่างเรื่องเปรตเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้ คนที่ปฏิบัติธรรมนี่จะเข้าใจเลย แต่พอไปพูดกับคนที่ไม่เคยปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาจะดูถูกเอา เขาดูถูกคำดูถูกเนี่ยเป็นคำปรามาส มันมีผลนะมันเป็นบาปนะแทนที่จะไปสวรรค์ก็ ฟังเทศน์ก็ไปนรกเลยเพราะดูถูกผู้ผู้บรรยายอันนี้หลวงพ่อจรัญท่านพูดนะท่านพูดทีนี้ย้อนเข้ามาในเรื่องที่เราจะปรารภในพระธรรมเทศนาเรื่องพระสังกัจจายเนี่ย พระสังกัจจายเนี่ยท่านมีรูปร่างงดงามมีรูปร่างสวย แล้วก็ท่านเป็นพระอรหันต์นี่ ท่านไม่ใช่พระธรรมดานะ ไม่ได้โสดาบันไม่ใช่สกทาคามีแต่ว่าเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่งท่านไปบิณฑบาตปรากฏว่า ลูกชายเศรษฐีคนหนึ่งชื่อว่าโสเรยะมาเห็นท่าน ก็ไม่รู้หรอกว่าอันนี้คืออะไรเพราะสมัยนั้นลัทธิในประเทศอินเดียมันเยอะเหลือเกิน ไม่รู้ว่านี่คือพระหรือคืออะไรแต่เห็นแล้วเนี่ยเกิดความรักความสิเนหาเพราะพระสังกัจจายเนี่ยท่านรูปร่างงดงามเหลือเนี่ผู้ชายเห็นนะนะไม่ต้องไปพูดว่าผู้หญิงเห็นแล้วเนี่ยแกคิดยังไง นะ พอแกเห็นแกคิดแกก็นึกในใจว่าเออถ้าคนคนนี้มาเป็นภรรยาของเราได้เนี่ยก็คงจะดีนะ คิดแค่นี้ นะ feedback มันแรงมากเพราะท่านเป็นพระอรหันต์นี่ท่านก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่าคนคนนี้คิดอย่างไรกับท่านท่านก็ไปบิณฑบาตตามปกติของท่านนี่แหละ พอคิดว่า คนคนนี้งดงามเนี่ยน่าจะเป็นภรรยาของเราเท่านั้นล่ะ นะแกเปลี่ยนเพศทันตาเห็นเลย นะจากผู้ชายกลายเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงมีอวัยวะเหมือนผู้หญิงนี่ด้วยผลของกรรมที่แก คิดไม่ดีกับพระอรหันต์นะแค่คิดแป๊บเดียวแค่นั้นนะ นี่เป็นความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง นะหรือว่าเป็นความเสมอภาคของกฎแห่งกรรมอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยแกก็อับอายสิว่าเออเป็นผู้ชายเป็นลูกเศรษฐีเอาเป็นผู้หญิงเนี่ยเราจะไปบอกใครได้หรือว่าเราเป็นลูกเศรษฐีไม่มีใครเชื่อเขาหรอกผลสุดท้ายแกก็เลยหนีออกจากเมืองนั้น เดินไปเรื่อยไปตามเกวียนไปเรื่อยไป เสร็จแล้วแกก็ไปอยู่ในเมืองหนึ่งก็ไปแต่งงานกับลูกเศรษฐีนะไปเป็นภรรยาเขานะจากคนธรรมดาเนี่ย สาเหตุที่ไปเป็นผู้หญิงก็เพราะคิดไม่ดีกับพระสังฆจาย คิดไม่ดีกับพระอรหันต์ ก็ ไปแต่งงานมีลูกสองคน นะมีลูกสองคนนะนะจนกระทั่งว่าวันหนึ่งมาพบกับเพื่อนเก่า ก็ถามว่าจำเราได้ไหมเนี่ยเราเนี่ยชื่อนี้โสเลยยะนะอยู่เมืองนั้นเพื่อนก็บอกจำไม่ได้ โสเลยยะเป็นผู้ชายนี่นี่เธอเป็นผู้หญิง เธอจะมาอ้างเป็นโสเลยยะได้ยังไง ก็เล่าให้ฟังว่าเดิมทีเป็นผู้ชายแต่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเพราะคิดไม่ดีกับพระ คิดไม่ดีกับพระ รูปนี้เนี่ยพระองค์นี้เนี่ย เพื่อนก็เลยบอกอ๋อ รู้ พระองค์นี้เนี่ยอยู่กับพระพุทธเจ้า พระมหาสังกัจจายนะเนี่ยท่านเป็นพระอรหันต์ ตอนนี้ท่านอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปขอขมากรรมกับท่าน นะ เสร็จแล้วเพื่อนก็กัลยาณมิตรเนาะก็พาเพื่อนไป ไปขอขมาไปเล่าให้ท่านฟังว่า เนี่ยฉันคิดไม่ดีอย่างนี้ผลของการคิดไม่ดีแค่นี้แหละ จากเพศชายก็กลายมาเป็นเพศหญิงมีลูกถึงสองคนอย่างนี้นะ พระสังกัจจายก็เข้าใจนะ เสร็จแล้วก็ขอขมาพระสังกัจจาย พระสังกัจจายก็อโหสิกรรม พอหลังจากนั้นมาเนี่ยเพศหญิงก็กลับกลายมาเป็นเพศชาย โสเลยยะแกก็สลดใจว่าโอ้นี่ ชีวิตเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ แต่ว่าที่สลดใจที่สังเวชใจที่ซาบซึ้งในใจคือเรื่องของกฎแห่งกรรม นะเรื่องของกฎแห่งกรรมเนี่ยว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนาะ นะ ก็เลยเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนาจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยนะ นี่ นี่คือคนที่คิดไม่ดีกับพระสังฆจาย นะพระสังฆจายเนี่ยท่านก็ ทำหน้าที่ของท่านอย่างนี้ไปนี่แหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่าน ประพฤติปฏิบัติ เป็นกิจวัตรในชีวิตของท่านคือท่านเป็นผู้เคารพธรรม เวลามีการแสดงธรรมที่ไหนท่านจะไปฟังธรรมที่นั่นถ้าท่านมีโอกาส ในพระธรรมเทศนาที่ปรารภเบื้องต้นว่ายักษินทริยานิเป็นต้นเนี่ย ปรารภถึงเหตุการณ์ตรงนี้แหละวันหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเนี่ย ภิกษุทั้งหลายก็มานั่งฟังธรรม ก็เว้นสถานที่เอาไว้ที่หนึ่ง เอาไว้ให้พระสังฆจายเนี่ยท่านมานั่ง นะพระสังฆจายท่านยังไม่ได้มานั่งหรอกปรากฏว่าเทวดามา เทวดามาวันนั้นองค์ใหญ่มาด้วยพระอินทร์ คือพระท้าวสักกะเทวราชเนี่ยมาฟังธรรมด้วย พอท้าวสักกะมาก็มองดูว่าเราจะไปยืนอยู่ตรงไหน ก็เห็นอาสนะของพระสังฆจายเนี่ยก็นึกว่าเราจะไปยืนใกล้ๆพระสังฆจายนี่แหละนะไปยืนใกล้ๆพระสังฆจาย พอยังไม่ถึงเวลาแสดงธรรมเนี่ยพระสังฆจายก็มานั่ง ท้าวสักกะเทวราชเห็นเนี่ยพระภิกษุเป็นร้อยนะ ท่านก็มานมัสการมาทักทายพระสังฆจายเนี่ย มาทักทายแล้วทำยังไงอ่ะมาบีบมานวดมาถามสารทุกข์สุขดิบ นะจึงมีคตินิยมว่าเวลาเราไปบูชาพระสังฆจายที่ไหนเนี่ยต้องไปนวดหัวเข่าให้ท่านนะ ไปบอกหลวงพ่อ ขอรางวัลที่หนึ่งนะงวดนี้นะหลวงพ่อขอรางวัลที่สองนะงวดนี้นะ ถ้าท่านพูดได้ท่านก็จะบอกว่าคิวมันยาว <laughs> อาจจะรอไปถึงชาติหน้าก็ได้เพราะคิวมันยาวใครมานวดหลวงพ่อก็ขอรางวัลที่หนึ่งใครมานวดหลวงพ่อขอรางวัลที่สองนี่เป็นคติ คติมาจากพระอินทร์นี่แหละไปนวดพระสังฆจาย ไปนวดถามอย่างนั้นถามอย่างนี้พอพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเสร็จพระอินทร์กลับ พระบางรูปไม่เข้าใจก็มาคุยกันว่า พระอินทร์เนี่ยลำเอียง พระเป็นร้อยๆเนี่ยไม่นวดนะแต่มานวดพระสังฆจาย พระพุทธเจ้าจึงแสดงพระบาลีเป็นพระธรรมเทศนานะว่ายัตสินทริยานิเนี่ย แปลเป็นใจความสั้นๆท่านบอกว่าพระภิกษุรูปใดหรือองค์ใดเนี่ยมีอินทรีย์อันสงบร่มเย็นแล้วเนี่ยพระภิกษุ รูปนั้น หรือองค์นั้นเนี่ยย่อมเป็นที่รักของเทวดาทั้งปวง ไม่ใช่เป็นที่รักของท้าวสักกะเฉยๆนะ เป็นที่รักของเทวดาทั้งปวง คือมีอินทรีย์อันสงบนะ อันร่มเย็นนะ หรือว่ามีอินทรีย์อันสำรวมแล้วเนี่ย เป็นที่รักของเทวดาทั้งหลาย ก็สรุปความว่า พระที่ท่านประพฤติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เป็นที่รักของเทวดาทั้งนั้นล่ะ ไปไหนไม่อดไม่อยากหรอกนะ นะ ไปเหมือนจะอดจะอยาก เดี๋ยวเทวดาท่านก็บอกเองนั่นแหละนะ อย่างพระกรรมฐานอย่างเคยเล่าให้โยมฟังว่า ท่านไม่มีคาถาท่านไม่มีอะไรหรอก ท่านมีอานาปานสติหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ หรือบางรูปก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเนี่ย ท่านทำพุทโธทำพุทโธ ท่านบอกว่ามันมีอานิสงส์ว่าถ้าทำไปเพลินๆได้บุญ แต่ถ้าทำแล้วมันนิ่งได้ฤทธิ์ นี่มีสองอย่างนะ ทำเพลินๆได้บุญ ทำแล้วมันนิ่งได้ฤทธิ์ ไอ้ได้ฤทธิ์เนี่ยสำคัญนะ ท่านอยู่ในป่าในเขาเนี่ย ท่านอยากได้อะไรคนเอาไปให้ท่านหมดอ่ะ นะ ในป่าในเขาเนี่ยอยากได้อะไรคนเอาไปให้ท่านหมด อาตมานึกถึงหลวงพ่อจรัญ ท่านไปที่รอยพระพุทธบาทที่ปราจีนบุรีเนี่ย วันนั้นเขามีลำ แล้วท่านก็ให้รางวัลกับ ผู้ที่มาลำนะเนาะ ให้ไปจนหมดเงินท่านนะนะ พอเงินหมดอ้าวคนอื่นยังไม่ได้ยังมีอีกตั้งหลายคนเป็นหลายสิบคน ท่านนึกถึงพระอินทร์ นึกถึงท้าวสักกะนะคิดเลย ด้วยสมาธิในใจท่านเนี่ย ขอเงินพระอินทร์ พระอินทร์ก็ตอบมาว่า ถ้าเอาเงินหว่านลงไปเนี่ยท่านไม่ได้หรอก คนอื่นก็แย่งกันหมดละนะ คนอื่นก็แย่งกันหมดอ่ะ แค่สิ้นสุดคำแค่นี้อีกไม่นานนะ ภรรยาของผู้ว่าเนี่ยนำเอาเงินมาเป็นปึกเลยนะ มาถวายหลวงพ่อจรัญ และหลวงพ่อก็แจกพวกนางรำทั้งหลายเหล่านี้ นี่อานิสงส์นะนะ นั้นบอกว่าทำไปเพลินๆได้บุญ นะ ทำแล้วมันนิ่งได้ฤทธิ์ สวดมนต์ก็เหมือนกัน ทำไปเพลินๆได้บุญ ทำแล้วมันนิ่งได้ฤทธิ์ เจริญกรรมฐานก็เหมือนกัน ทำเพลินๆแล้วได้บุญ ทำแล้วมันนิ่งได้ฤทธิ์ นี่เรื่องพระสังกัจจาย เรื่องของของพระสังกัจจายเนี่ยปรารภถึงเรื่องของของบุญนะนะ ที่ท่านมีในเรื่องของบุญ ดังนั้นเราอยากจะมีบุญอย่างพระสังกัจจายเนี่ย ไปกราบท่านเฉยๆก็ไม่มีบุญนะ ต้องสร้างบุญด้วย สร้างด้วยอะไร ทานศีลภาวนา เทศนาปริโยสานี ในที่สุดของการแสดงพระธรรมเทศนา
พนมมือพนมมือ พนมมือพนมมือ
ขอตั้งกัลยาณจิตขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์อำนาจกุศลบุญท การบริจาคที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ขอกุศลบุญญาราศีทั้งหลายเหล่านี้จงมารวมกันบังเกิดเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยส่งผลดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญปราศจากโรคาพยาธิอุปัตวันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ทุกประการดังได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมสมัยได้เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ